ครับ คลิปนี้ก็ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้บอกกับพี่น้อง แถวกรุงเทพหรือว่าแถวสระบุรีนะครับ วันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับ เราได้ ถูกเชิญจาก พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ ที่ นวนครปทุมธานี ก็อยากให้พี่น้องมีโอกาสได้ไป ฟังนะครับ เราก็จะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ ไปรักษาโรคทุเรียนแล้วได้ผล เมื่อก่อนเราจะทำเรื่องของผัก ทำผักให้มันใหญ่ให้มันโต เราก็สามารถทำได้ แล้วในเมื่อระยะหนึ่งเราก็คิดว่าผักเนี่ย ทางสมาชิกหรือว่าลูกศิษย์ก็ทำกันได้แล้ว เราก็เลยหันกลับมา แก้ปัญหาเรื่องของพืชเศรษฐกิจก็คือเรื่องของทุเรียน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะไปครั้งนี้นะครับ ก็จะมีให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องผัก เรื่องการทำปุ๋ยแล้วก็เรื่องทุเรียน อันนี้ที่เรานะครับ ก็ไหนๆไปแล้วก็อยากมีของติดไม้ติดมือไปฝากสมาชิก ผมเคยไปบรรยายมา3รอบแล้วครับ รอบนี้เป็นรอบที่4เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเราก็จะมีของไปแจกแทบทุกรอบ รุ่นนี้นะครับ ก็คือทาง พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติเนี่ย ท่านให้เตรียมอุปกรณ์ ไปสาธิตในการทำปุ๋ยเพื่อไปรักษาโรคทุเรียน เพราะฉะนั้นการที่เราเอาอินทรีย์ไป อินทรีย์ที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็คือเราเตรียมไว้ เพื่อจะไปนำเสนอแล้วก็ไปผลิตให้พี่น้องได้เห็นในงาน แล้วเมื่อผลิตแล้วเนี่ยทางพิพิธภัณฑ์เกษตรเขาก็เลยอยาก เอาปุ๋ยที่เราไปสาธิตในการทำเนี่ยเอาไว้ใช้ในโครงการ ผมก็เลยคิดว่า ในเมื่อเราไปนำเสนอกับพี่น้อง สมาชิกว่าอินทรีย์วัตถุเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วมันจะได้ผลแบบนี้ บางทีความคิดมันก็ เหมือนกับ อยากได้เอาไปใช้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเรากำลังเตรียมทำเพื่อจะไปแจกพี่น้องนะครับ อย่างน้อยก็คนละถุงนะครับเนี่ยครับ ถุงที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะไว้แจกพี่น้องคนละถุง ก็ที่เคยไปเนี่ย สมาชิกที่เข้าห้องฟังบรรยายเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า100 คน แต่ครั้งนี้ก็จะเตรียมปุ๋ยไปประมาณ100 กระสอบ ก็จะแจกได้100 ท่านนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจในองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การทำเกษตร แล้วตอนนี้เราพัฒนาไปจนรักษาโรคพืชได้แล้ว เพราะฉะนั้นอุปกรณ์มีอะไรบ้าง เราก็จะไปนำเสนอให้กับพี่น้อง พี่น้องจะได้มีแนวทาง เพราะตอนนี้เรื่องของทุเรียนมาแรงไม่ว่า ภาคไหนก็เริ่มปลูก 2 เที่ยว 3 เที่ยวก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จ ให้เราไปดูนะครับ เราก็จะเอาองค์ความรู้จากพี่น้องจากจันทบุรี ระยองตราดชลบุรีที่เราไปรักษาโรคทุเรียน แล้วก็เอาองค์ความรู้ตรงนั้นมาเผยแพร่กับพี่น้องชาวภาคอีสาน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจนะครับ วันที่ 13 กรกฎาคมก็น่าจะเที่ยงนะครับ น่าจะเที่ยงบรรยายเสร็จประมาณ 2 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมงเนี่ยแล้วเราก็จะไปสาธิตในการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ แล้วก็จะมีแจกปุ๋ยเพื่อให้กับพี่น้องที่ไปฟังบรรยาย ก็นานแล้วนะครับ ไม่ได้ไปก็ถือว่าก็ดีใจนะครับ ที่ได้รับเกียรติรับเชิญจากหน่วยงานที่ให้เราไป เพราะที่นั่นเราได้มีโอกาสได้ไปรับพระราชทานโล่รางวัลระดับประเทศ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่แหล่งนั้นนะครับ ก็เลยอยากจะเอาองค์ความรู้ของเราไปสู่กับแหล่งที่เราได้รับพระราชทานนะครับ ก็ไปมาเที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวที่ 4 ที่ 5 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็พี่น้องลองติดตามนะครับ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0988877925 ผมจะไปก่อนนะครับ ผมไปถึงนู่นก็ประมาณก่อนเที่ยง ถ้าเกิดพี่น้องอยากมีโอกาสได้พูดคุยกัน ก็ก่อนที่เราจะเข้ารายการ ก็มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็พบกันครับวันที่ 13 ครับผม